สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะหนูแมรี่
สวัสดีค่ะคุณครูกวาง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณครูกวางคะ วันนี้หนูแมรี่โดนคุณแม่ดุด้วยค่ะ
แล้วหนูแมรี่โดนคุณแม่ดุเรื่องอะไรคะ
คุณแม่บอกว่าหนูแมรี่เป็นผู้หญิงก็ต้องพูดจาให้ไพเราะอ่อนหวานค่ะ
แสดงว่าหนูแมรี่แอบพูดไม่เพราะใช่ไหมคะเนี่ย
ก็หนูแมรี่เผลอตัวไปนิดเดียวเองอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ก็ทำถูกแล้วล่ะค่ะ หนูแมรี่จะได้ไม่เผลอตัวอีก เพราะการพูดสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าพูดจาไพเราะอ่อนหวาน คนฟังก็จะรักใคร่เอ็นดู แต่ถ้าพูดไม่ดีก็จะไม่มีใครอยากพูดด้วยค่ะ เหมือนกับนิทานของครูกวางในวันนี้ค่ะ เรื่องหญิงหญิงพูดไพเราะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะ เด็กหญิงสองคนเป็นพี่น้องกัน คนพี่มีชื่อว่ายาย่า เธอเป็นเด็กเรียบร้อยและพูดจาไพเราะ ส่วนคนน้องเธอมีชื่อว่าหญิงหญิง ซึ่งมีนิสัยต่างจากผู้เป็นพี่อย่างสิ้นเชิง วันหนึ่งทั้งสองคนไปเที่ยวบ้านคุณยาย พอถึงบ้านคุณยาย ยาย่าผู้เป็นพี่ก็ได้ยกมือไหว้คุณยายอย่างนอบน้อม แต่หญิงหญิงผู้เป็นน้องกลับถามหาของกินและขนม
สวัสดีค่ะคุณยาย หนูคิดถึงคุณยายที่สุดเลยค่ะ คุณยายสบายดีนะคะ สวัสดีจ้า ยาย่าหลานรัก ยายสบายดี แล้วก็คิดถึงหลานเช่นกันจ้า
ยาย ยาย ยายไม่มีของกินหรอ ขนมอะไรก็ได้ หนูหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
น้องหญิงหญิงพูดกับคุณยายดีๆสิจ๊ะ
พี่อย่ามายุ่งนะเชอะ
เมื่อคุณยายได้ยินดังนั้น จึงคิดจะอบรมสั่งสอนหญิงหญิงทางอ้อม จึงพูดว่า
ยายมีขนมอร่อยๆ เตรียมไว้ให้สำหรับเด็กที่พูดไพเราะเท่านั้นจ้า ยาย่ามาทานขนมอร่อยๆกับยายดีกว่า ขอบคุณค่ะคุณยาย
หญิงหญิงได้ยินดังนั้นก็ไม่พอใจ จึงร้องตะโกนใส่คุณยายด้วยความโกรธ
ยายรักแต่พี่ยาย่า ยายไม่รักหนู หนูก็ไม่รักยาย ชิ
ยายรักหลานทั้งสองคนนั่นแหละ ถ้าหญิงหญิงพูดไพเราะได้เมื่อไหร่ ก็มาทานขนมกับยายนะจ๊ะ
หญิงหญิงไม่สนใจที่ยายพูด หญิงหญิงหันหลังแล้ววิ่งออกจากบ้านทันที
เชอะ ไม่ง้อยายหรอก แม่ให้เงินไว้ ไปซื้อขนมเองก็ได้
เมื่อหญิงหญิงเดินมาถึงร้านค้าในหมู่บ้าน ก็เข้าไปซื้อขนมในร้านค้าทันที
รับอะไรดีจ๊ะคนสวย
มีอะไรกินมั่งอะป้า ร้านขนมบ้านนอกไม่เห็นมีอะไรน่ากินเลย เฮ้ย
หนูจ๋า หนูหน้าตาน่ารักมากเลยนะ แต่ทำไมพูดไม่ไพเราะเลย
ก็อยากพูดแบบนี้อะ ป้าอย่ามายุ่งนะ ไม่เห็นอยากซื้อเลย ไปดีกว่า เชอะ
ป้าหวังดีนะหนู ถ้าหนูพูดไพเราะ หนูจะน่าเอ็นดูมากเลยนะ
เชอะ
หญิงหญิงไม่สนใจเดินออกจากร้านค้าไป และเจอกับเด็กสองคนกำลังเล่นกันอยู่ หญิงหญิงเห็นว่าน่าสนุกจึงขอเข้าไปเล่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ย พวกแกขอเล่นด้วยสิ
เธอพูดกับพวกเราเหรอ
ก็ใช่สิ ถ้าไม่พูดกับพวกแก แล้วฉันจะพูดกับใคร
อยากเล่นด้วยก็ต้องพูดดีๆ พูดให้ไพเราะสิจ๊ะ
โอ้ยอย่ามาเรื่องมากนะ จะเล่นหรือไม่เล่น
ไม่เล่นจ้า แม่ไม่ให้เล่นกับคนพูดไม่เพราะ เดี๋ยวพูดไม่เพราะตามไปด้วย เราไปเล่นกันที่อื่นกันเถอะ
ไปสิ อย่าตามมานะ เราไม่เล่นกับคนพูดไม่เพราะจ้า
เออ ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่น เชอะ
หญิงหญิงโกรธทุกคนที่ว่าเธอพูดไม่เพราะ และตอนนี้เธอก็รู้สึกหิวมาก จึงนึกถึงคุณยายขึ้นมา
กลับบ้านไปหายายดีกว่า แต่เอ๊ะ บ้านคุณยายกลับทางไหนเนี่ย
หญิงหญิงเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ถึงบ้านคุณยายสักที ระหว่างทาง หญิงหญิงเข้าไปถามใคร ก็ไม่มีใครพูดกับหญิงหญิงเลย ทุกคนต่างบอกว่า หญิงหญิงพูดไม่เพราะ หญิงหญิงเริ่มร้องไห้ และเดินไปพบกับเด็กสองคนอีกครั้ง
อืม พวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ้าว เธอนั่นเอง มีอะไรเหรอจ๊ะ
ฉันจำทางกลับบ้านคุณยายไม่ได้ พวกเธอพาฉันไปหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ ได้สิ พวกเราจะพาเธอไปเองนะ เธอรู้ไหมว่าเวลาที่เธอพูดดีๆ พูดไพเราะ ทำให้เธอน่ารักขึ้นมากเลยนะ
ในที่สุดทั้งสองคนก็พาหญิงหญิงมาถึงบ้านคุณยาย
หญิงหญิง ยายกำลังเป็นห่วงอยู่พอดีเลย หลานร้องไห้ทำไมจ๊ะ
หนูขอโทษค่ะคุณยาย ที่หนูพูดไม่เพราะกับคุณยาย แล้วก็พูดไม่ดีกับทุกคน ต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วค่ะ หนูรู้แล้วว่าถ้าพูดไพเราะก็จะมีแต่คนชื่นชม และอยากช่วยเหลือค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้า ขอบใจเธอทั้งสองคนมากนะ ที่ช่วยพาหญิงหญิงมาส่ง มาเถอะ มาทานขนมกันก่อนนะ
เย้
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หญิงหญิงก็พูดจาไพเราะ เป็นที่รักใคร่ชื่นชมของทุกคน
การพูดเนี่ยสำคัญจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ต่อไปหนูแมรี่จะพูดจาให้ไพเราะกับทุกคนเลย จะได้มีคนอยากพูดกับหนูแมรี่เยอะๆ
เด็กๆเองก็เช่นกันนะคะ พูดจาให้ไพเราะอ่อนหวานมีหางเสียงครับค่ะ ทุกครั้งนะคะ
วันนี้หนูแมรี่จะกลับไปขอโทษคุณแม่ ที่เผลอพูดจาไม่ดีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย